เอาแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาสอบถามนักท่องเที่ยวดูว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่มอหินขาวแห่งนี้ ไปกันเลยค่ะ ฮัลโหล
ครับผม
มาจากจังหวัดอะไรกันคะ
ยโสครับ
ยโส
ยโสยโส
มาที่นี่ครั้งแรกเหรอคะหรือว่า
ครั้งแรก
แม่ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
เออยโสแม่งมีแต่ทุ่งปลาร้องไห้
แต่
ครั้งแรกก็ประทับใจแล้วครับ ฝั่งเนี้ยชัยภูมิฝั่งเนี้ยเพชรบูรณ์กันแบบข้ามจังหวัดเลยครับ ปีนี้ก็ ประทับใจ
อันนี้มาเดินทางมาสวัสดีค่ะ
เอาค่ะ แล้วถัดจากกลุ่มนี้นะคะ เราไปสอบถามนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งว่ามีความรู้สึกยังไงประทับใจกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ยังไงโอเคไปเลยค่ะ
นะคะ มาจากจังหวัดอะไรกันคะ
มาจากกลุ่มไอเอสครับ ยุคุงครับ
เก่านะคะ
เฮ้ยวางระเบิดเรียบร้อยอย่างมอนเขาอ่ะจุดแรก จุดแรกจุดสองอ่ะ เรียบร้อยเนาะ โอเคโอเคโอเค คัดคัดคัด